สวัสดีครับ วันนี้ช่อง Mindphp มา แนะนำวิธีเปลี่ยนแบตนะครับ แบตเตอรี่ ZenFone 4 Max Pro นะครับ ตัวนี้ อันนี้พอใช้ไปนานๆสักประมาณ 2-3 ปีนะครับ จะเกิดอาการแบตบวมนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือ 1 ก็คือ แบตนะครับ ตัวนี้ สั่งซื้อมาจากเว็บนะครับ โอเค ตามชื่อตามรุ่นซื้อมาให้ตรงรุ่นนะครับใครใช้ ZenFone 3 ก็ต้องหาแบตสำหรับ ZenFone 3 นะครับ ขนาดแบตZenFone 3 กับ ZenFone 4 เนี่ยแบตจะคนละไซส์กันนะครับ จะใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ที่ต้องใช้อีกอันหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ อยู่ไหนเอ่ย เดิด นี่ เข็มนะครับอันนี้ ไว้สำหรับจิ้มเอา ซิมการ์ดออกมาก่อนนะครับ ถัดมาก็คือไขควงนะครับ ไขควงจะใช้อยู่2ขนาดนะครับ ตัวนี้ เป็นไขควง4แฉกนะครับ อันเล็กอะ อันขนาดเล็กที่สุดนะครับ ถ้าเราซื้อเป็นชุดก็จะประมาณตัวนี้ อันนี้ก็จะประมาณ4 1 5นะครับ ก็ แล้วก็ตัวงัดนะครับ ตัวงัดขอบอันนี้ นะครับ หรือ ใช้แก้ตัวปิ๊กก็ได้นะครับ ถ้าใช้เล็บมีเล็บยาวๆหน่อยก็ใช้เล็บงัดก็ได้ นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะมีตัวช่วยดูดตัว แผ่นหรือว่าตัว แบตเตอรี่ของเรานะครับ แต่จริงๆตัวนี้ไม่จำเป็นก็ได้นะครับ สามารถดึงมือออกได้นะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกก็คือ แกะกล่องออกก่อนนะครับ แกะกล่อง อันนี้จะเป็นด้านหลังของASUS Zenfone ครับ วิธีก็คือใช้เข็มนะจิ้มลงไปที่ตัวนี้ก่อนนะครับ ปึ๊บนะครับ เพื่อดึงเอาอะไรนะครับ ก็คือดึงเอาตัว ซิมการ์ดออกมาก่อนนะครับ เราจิ้มเข้าไปนะครับเมื่อกี้จิ้มลงไปในนี้ ซิมการ์ดก็จะเด้งออกมานะครับ ก็ดึงตัวนี้ขึ้นมานะครับ ปึ๊บเรียบร้อยนะครับ ดึงซิมการ์ดเสร็จก็จะได้ตัวนี้ออกมานะครับ อันนี้ก็เก็บไว้พร้อมกับตัวซิมการ์ดของเรานะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาก็คือใช้ตัวงัดนะครับ งัดตัวนี้ งัดที่ขอบลงไปนะครับ ปึ๊บ โอเคนะ ทีนี้เราก็ใช้ตัวปิ๊กนะครับ เป็นตัวไล่ตามขอบนะครับ ปึ๊บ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 นะครับ แล้วก็ปึ๊บ โอเค เสร็จแล้วก็งัดขึ้นมานะ โอเค จะเห็นว่าอันนี้ก็คือจะมีขั้วแบตอยู่ตรงนี้นะครับ สังเกตตำแหน่งตรงนี้ แล้วก็แบตก้อนนี้ค่อนข้างบวมนะครับ วิธีก็คือเราต้องถอดแบตออกนะครับ ก็ถอดสายสลักตรงนี้นะครับ จะเห็นหรือเปล่าโอเค ก็ถอดสายสลักนะครับ โดยใช้ตัวไขควงนี้ ปึ๊บ แล้วก็เก็บไว้นะครับ ปึ๊บ โอเค แล้วก็เอาไขควงงัดขึ้น ก็จะได้ ตัวนี้ออกมาเก็บไว้นะครับ โอเค ทีนี้ส่วนสำคัญ ก็คือ ตัวแผ่นตัวนี้นะครับ เราสามารถใช้มือแล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นนะครับ จะปลดล็อกมันออกมา ตอนนี้แบตของเราก็หลุดออกจากตัวเมนบอร์ดแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เราก็เอา แบตเตอรี่ออก ก้อนเก่าออกนะครับ อันนี้ก็ดึงเลยนะครับ อ๋อ แล้วก็งัดนะครับพอดีตะกี้ตัวนี้ใช้ไม่ค่อยได้ผลนะครับเนื่องจากมัน แบตมันบวมนะครับ อันนี้เราก็ใช้วิธีงัด เบาๆนะครับเดี๋ยวหัก โอเค อันนี้เราก็ได้แบตอันเก่าออกมาแล้วนะครับ ประมาณนี้ เห็นว่าแบตค่อนข้างบวมเลยนะครับ โอเค ต่อมา ตัวนี้จะเป็นตัวที่เก็บประจุนะครับต่อมาแล้วก็เอาแบตอันใหม่ของเรามาเปลี่ยนได้เลย ใหม่แกะกล่อง ปึ๊บ โอเค อันนี้ก็เป็นแบตใหม่ของเรานะครับ วิธีก็ไม่ยากนะครับก็วางทับลงไปใน ที่เก่า นะครับแค่นี้เองนะครับ แล้วก็ดูล็อกให้เข้าที่นะครับ ปึ๊บ ตัวนี้เดี๋ยวอย่าเพิ่งใส่นะครับเดี๋ยวเราค่อยใส่ทีหลัง เอาใหม่นะครับลงล็อกผิดนิดนึง เล็งให้ตรงตรงนี้นะครับ แนะนำว่าให้ใช้เป็นขอบทางด้านซ้ายนะครับแล้วก็ค่อยๆวาง ปุ๊บ โอเค ต่อนะครับเราก็กดตัวนี้ล็อก ให้มันติดกับเมนบอร์ดนะครับแล้วก็ค่อยๆวางตัว หลุดเดี๋ยวค่อยๆใส่ใหม่นะครับแล้วก็ค่อยๆวางตัว แบตของเราลงไปนะครับ แบตของเราก็จะไปยึดติดกับตัวด้านล่างตรงนี้นะครับจะเป็นเทปกาวอยู่สองข้างนะครับ อันนี้ก็เล็งตำแหน่งให้ตรงนะครับ ปึ๊บ โอเค แล้วก็รีดมันนิดนึงนะครับแล้วก็เราก็กด ตัวนี้ลงไป ให้ดังเก๊กนะครับ โอเค ตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะครับลงล็อกหายล็อกยากนิดนึงนะครับทีนี้ล็อกเสร็จนะครับ ก็ เอาแถบ ล็อกมาแปะทับอีกทีหนึ่งนะครับ รูจะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับตรงนี้ ให้ใส่ทางด้านขวาก่อนนะครับ ยัดลงไป โอเค ลงล็อกเสร็จนะครับก็ น็อตของเราตะกี้นะครับ เอามันกลับลงไปที่เดิม ขันให้แน่นนะครับ ปึ๊บโอเค เท่านี้เราก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับที่เหลือก็ประกอบร่างนะครับ เอาฝามันมาประกอบกับ ตรงรูตรงนี้ก็คือ ของ กล้องนะครับก็กดมาตั้งแต่ด้านบนก่อน โอเคอันนี้ยังไม่ต้องใส่ซิมนะครับ ซิมไว้ใส่หลังสุด ก็ค่อยกดแล้วก็รีดลงมาครับมันก็จะเข้าล็อกพอดีเห็นไหมครับง่ายแล้วก็อันดับสุดท้ายก็ ขันน็อตคืนนะครับจะมีน็อตด้านล่างตรงนี้อยู่อีก2ตัว ลองกดเปิดดูนะครับ โอเคเดี๋ยวใส่ซิมก่อน แต่มี2ซิมก็ใส่ครบ2ซิมนะครับ ปึ๊บ ซิม1ซิม2จะสลับกันนะครับ ใส่ซิมเสร็จก็ ยัดเข้ารูนะครับ ให้ตรงช่องรู ที่มีรูเนี่ยอยู่ทางด้านล่างนะครับ แบบนี้ ปึ๊บมันก็จะใส่ได้เลย แล้วก็ดันเข้าไป โอเค จะลงล็อกเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ แบตยังไม่มีเดี๋ยวต้องชาร์จแบตนิดนึง ชาร์จแบตนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันเข้าไหมนะ ปึ๊บ แบตเสียบไว้สักครู่นะครับมันก็จะมีไฟขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วก็แถบแบตก็จะเข้ามานะครับทีนี้พอเริ่มมีแบตปุ๊บเราก็สามารถเปิดตัวเครื่องดูได้เลยนะครับ กดค้าง โอเค เท่านี้เราก็เปลี่ยนแบตของ ZenFone นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับแบตตัวนี้ก็ เอาไปทิ้งได้นะครับ ก็ถ้าใครจะทิ้งแบตก็แนะนำใช้บริการของไปรษณีย์นะครับไปรษณีย์จะมีรับ ขยะอิเล็กทรอนิกส์ไปทิ้งให้เรานะครับอันนี้เราก็ไม่ต้องทิ้งใน ถังขยะทั่วไปสำหรับวันนี้ Mindphp ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมขอบคุณครับ